จะมาเป็นเหรียญ อ่ะ ห้าสิบตังค์แล้วก็มายี่สิบห้าตังค์เนาะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามจำนวนผลิตยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบมม ยี่สิบจุดห้ามมค่ะน้ำหนัก สองจุดห้า กรัม เบามากเนาะ สองจุดห้า กรัมค่ะ ก็ราคาประเมินไว้ก็แรงอยู่เอามาพูดไม่ได้เยอะและแรงเกินปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่หลักร้อยอ่ะนะคะ ยู เอ็น ซี นะคะ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะได้อยู่หลักร้อย แต่ถ้าเป็นผ่านใช้แบบนี้ป้านารับซื้อในราคาเหรียญละ เหรียญละสามเอ่อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทยี่สิบห้าตังค์เอ่อห้าสิบตังค์ยี่สิบล้านเหรียญ ยี่สิบห้าตังค์ยี่สิบสามล้านเหรียญอ่ะแล้วพอมาสิบสตังค์ นี่ไหนล่ะอ่ะสิบสตังค์โอ้สิบสตังค์นี่ผลิตน้อยค่ะหายากมาก อุ้ยแล้วเหรียญสวยๆนี่เหรียญนี้สวยมากเลยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะเนี่ยเห็นไหม นี่นี่นี่อ๋อนี่เอออันนี้ก็สวยเนี่ยดูสิผิวยิ่งอยู่เลยเห็นไหมคะลุงเขามีลุงลุงลุงอ่ะนี่แหละค่ะผิวเดิมๆเหรียญสิบสตางค์สองสี่เก้าสามนะคะจำนวนผลิตค่ะ สี่ล้านเหรียญเท่านั้นนะคะผลิตน้อยมากค่ะ สิบสตางค์สองสี่เก้าสามจำนวนไปสี่ล้านหกหมื่นเหรียญค่ะ สี่ล้านหกหมื่นเหรียญเท่านั้นนะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ดจุดห้า เซน มมค่ะมิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุด เจ็ดห้า กรัม จำนวนผลิต สี่ล้านหกหมื่นเหรียญเท่านั้น ผลิตน้อยสุดเลยค่ะน้อยสุดในในเหรียญเก้าสามทั้งหมดนะคะเว้นหนึ่งบาทเนาะ เหรียญห้าสิบสตางค์ผลิต จำนวนผลิต ยี่สิบล้านเจ็ดแสนยี่สิบห้าตังค์จำนวนผลิตยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเหรียญ สิบสตางค์สี่ล้านดูสิไม่ balance กันเลยเนาะ เกินเกินครึ่งอ่ะเกินกว่ากว่าประมาณเศษหนึ่งส่วน ส่วนสี่ส่วนห้าด้วยซ้ำ นะคะเพราะฉะนั้นเหรียญสิบสตางค์สองสี่เก้าสามจึงมีราคาแพงกว่าเหรียญอื่นๆราคาสูงกว่านะคะตามปกติแต่ป้านาน่ะตอนแรกอ่ะป้านาแยกราคานะคะแยกราคาเหรียญสิบตังค์จะถูกกว่าเหรียญนี้จะรับสูงกว่าแต่ สับสนนะคะลาลาคน นำมาขายหรือคนถามราคาอะไรเงี้ยถามไปถามมาคุยไปคุยมาสับสนป้านาก็เลย ตีปัดให้เป็นราคาเดียวกันทั้งหมดเลยคือสิบห้าบาทค่ะรับซื้อราคาเดียวกันหมดสิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ก็สิบห้าบาทสิบสตางค์ห้าตังค์ก็สิบห้าบาทเท่ากันหมดค่ะเพื่อสะดวกในการซื้อขายนะคะสะดวกในการทำงานของป้านาถด้วยไม่ซับซ้อนนะคะไม่ต้องมาแยกแยกเอ่อ หลายๆเหรียญ แยกมากก็ลำบากตัวเองเนาะก็ทำให้ทำอะไรก็ได้ที่ ที่ป้านาถพูดอะค่ะโอ้โหเหรียญนี่น่าจะโดนเลยมา ที่ป้านาถพูดอยู่ตลอดอะค่ะว่าทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองไม่ลำบากไม่ไม่เดือดร้อน แล้วก็แล้วก็ทำงานให้ตัวเองทำงานง่ายที่สุดนะคะอย่างทำเหรียญทำอะไรเงี้ยนะคะอะไรที่สะดวกก็ทำตามนั้นเลย ค่ะ เหรียญห้าสตังค์ สองสี่เก้าสามค่ะห้าสตังค์สองสี่เก้าสามนะคะ ขนาดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบห้ามมน้ำหนัก หนึ่งจุดสองห้า กรัมจำนวนผลิตสิบห้าล้าน ห้าแสนห้าหมื่นเหรียญนะคะอันนี้สิบห้าล้านแล้วค่ะก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ รับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเท่ากันหมดนะคะเริ่มต้นนะคะไล่มาเลยนะคะเหรียญห้าสตางค์สองสี่เก้าสาม จำนวนผลิตนะคะสิบห้าล้านห้าแสนเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทอันดับสองเหรียญ สิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามจำนวนผลิตสี่ล้านหกหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สองสี่เก้าสามจำนวนผลิตยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท เหรียญห้าสิบสตางค์พศสองสี่เก้าสามจำนวนผลิตยี่สิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเหรียญรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท นะคะถ้าเป็นบล็อกตัวหนาห้าสิบตังค์อะนะถ้าเป็นบล็อกตัวหนาก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อย สองร้อยถึงห้าร้อยบาทค่ะ